อายหนุ่มอุบล เอาเหลือทนสาวบ่ได้เธอ ย้อนว่าบุญ อายบ่เธอขอให้ได้ มีคู่คือเขา สำเนียงภาษา บ่แปลกใจจากผู้ยามเว้า รอย ดอนเมื่ออ่านเอา เอาได้ฟังว่าหังดัง
น้องโอคิดถึง
ดีใจเน่ เมื่อเจ้ามาอาสาเสียทาง บอกสิมา ซอยล้างเอาความเหงา ที่มีทิ้งไป ว่าเขาจริงว่าน้องหรือเพียงลองให้อายดีใจหาแน่ คนไทย อยากว่าอาย เออคน
เมาแล้วเมาแล้วน้องโอ ดูดูเลย
หรือว่าแค่มา ตัวให้หัก แล้วบ่เห็นอายไปไหนสิ หากน้องจริงใจ ได้ ก็คงสิดี ย้อนว่าอายคนนี้เกิดมาหลายปีบ่เคยมีใคร ไอ้น้องรู้ตน คนอุบลแน่เด้อน้องลา ย้อนคำว่า ลา อายเกิดมา ลาบ่ได้ บ่หักไอ้แล้ว ไอ้หักจริงอย่าทิ้งไอ้ไป อย่าให้อายต้องเสียใจ เพราะน้ำตาไหล ก็สองตา ขออะไรน้ำใจแล้วก็รางวัลจากพี่สาวคนสวยนะครับเป็นกำลังตาเด้อ นะ พี่น้องอายุอสมไม่ตะพูมักมวน ขอให้ถูกไม่ไหวเบอร์เด้อ เอ้ยเบอร์ติดต่อมาแล้วครับเนี่ย ดี หรือว่าแค่มา ตัวให้หัก แล้วบ่เห็น อายไปไหนสิ หากน้องจริงใจ คือบาทเจ้าก็คงดี ย้อนว่าอายคนนี้ เกิดมาหลายปีบ่เคยมีใคร ไอ้ยอมรู้ตนคนกลางกามไม่เดินน้องลา ยนทั้งฟ้า สนา ไอ้แต่ฟ้า ลาบ่ลา บ่หักไอ้แล้ว ให้หักจริงอย่าทิ้งไอ้ไป อยากให้อายต้องเสียใจ ตอนน้ำตาไหลโดนสองตา ดิน
ขอเสียงคนมากวนได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย แม่ตุ๊กอยู่ไหนเนาะแม่ตุ๊ก เป็นอะไร แหวกแนวจากมาเจอปุ๊บ ทันทีทันควันมันเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันถวายดอกบัวร่วมกัน แต่ฟังก่อนมาเจอปุ๊บรักปั๊บ ยังตามตอนไม่เห็นหน้ามาก่อน ฟัง แต่ว่าพบกัน เพราะใจพี่เคยเจอปั๊บรักปุ๊บไม่ใช่คนใดๆไม่รู้ข้างหน้าข้างหลังยังทำเห็นฟังใดมันไม่มือง่ายได้ไม่ต้องหลับตาลา คือด้วยบุพเพสันนิวาสพระเป็นแอบจนตกตาจะเป็นสว่าง เฮ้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  พี่ไม่มีหลายปีไม่มาพบหน้าค่าตาพี่ก็รักกันได้แต่ก็สวยจะมาได้ทั่วป่าโอ้ยังเงี้ยแค่สีละเมิดให้เธอเดินโอ้ยังเงี้ยวันแต่จะมีละสวงดวงใจสิ่งที่พี่ฝันนั้นมันจะเป็นมากไป ก็ได้แต่ภาวนาในใจว่าอย่าให้มีใครเป็นพี่เค ความรอเฮ้เฮ้ ที่ให้คน ก็ยังเบิร์นเคยเจอปุ๊บ แต่ทันทีที่มองไม่ได้ละลาพอดวงแต่ดวงใจมันยังรองมันยังมีเจ้าของเพราะพี่ชูทางตา หากว่าแนวโน้มนี้มีวาสนาจะวอนท่านหลวงที่เป็นผู้ใหญ่ไปขอคน เชื่อเฮ้เฮ้ ปีไม่มีหลายปีไม่มาพบหน้าค่าตาพี่ก็รักทันได้แต่ประสวยจะมันตัวปะก็ยังเงียบแค่สีละเมิดให้เธอเดินก็ยังเงียบว่าแต่จะมีละเมิดทวงดวงใจสิ่งที่พี่ฝันนั้นมันจะเป็นมากไป ก็ได้แต่ภาวนาในใจว่าอย่าให้มีใครเป็นที่เค ความรอ ที่ให้คน ก็ยังเบิร์นเคยเจอปุ๊บ แต่ทันทีที่มองไม่ได้ละลาพอดวงแต่ดวงใจมันยังรองมันมีเจ้าของเพราะ จะชูทาง หากว่าแนวโน้มดีมีวาสนาจะพร้อมพันตัวให้เป็นผู้ใหญ่ ขอคน อ้าวขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจกันแล้วกันครับ ขอบคุณแม่ครับ เชื่อเฮ้เฮ้ ขอบคุณเจ้าแก่ใหญ่ล้านกับพี่ปอขาเด้อ เชื่อ เฮ้เฮ้ขอบคุณนะตองครับ
โอ้ยเป็นตาหักเรือไหลนั่งสวยคนโตคนแต่คนหน้าบ้าน เห็นผู้ มาหาพี่ชายกับแฟนเจ้า ไอ้สองที่ได้ บอก หาตอกไอ้น้องยอมเสียพอพัดโยกกองน้องคือโพดแต่น้องบ่ปาน ให้กว่าจอคอ ยางเลาะเห็นแล้วตาขางจอลอหักที่เป็น เนื้อนวล บ่เป็นตรงกลางใจเต็ม ตอนเราขยับเห็นเป็นของน้องคาย เป็น จะโตทุกเด ผ่านกลางไว้เห็นตา มีปัญหา สาวหน่อยสาวใหญ่ ก็ดู อยากเป็นลูกเลี้ยงแม่พอได้เลี้ยงดีถ้ามีโอกาสขอบคุณสักบาทคงดีน้ำหาอย่าง ที่คิดสา ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ เอาพี่กัน แฟนคลับ ก็ บอกเห็นตรงกลางใจเต็ม ตอนเข้าขยับเห็นเป็นของน้องชายเป็น จะโตทุกเดนะเดี๋ยวผ่านกลางไว้ตา มีปัญหา สาวหน่อยสาวใหญ่ ก็ดู อยากเป็นลูกเลี้ยงแม่พอได้เลี้ยงดีถ้ามีโอกาสขอบคุณสักบาทคงดีน้ำหาอย่าง ที่คิดสา บอกเป็นตรงกลางใจเต็ม ตอนเข้าขยับเห็นเป็นของน้องชายเป็น จะโตทุกเดนะเดี๋ยวผ่านกลางไว้ตา ผ่านกลางไว้ ตาตา
ยาวต่อไปยาวต่อไป
เอาลุกขึ้นมามวนกันเด้อพี่น้อง เฮ้ยไอ้มันเห่าจับซอยไอ้แน่ซอยแน่เฮ้ยไอ้มันเห่าจับซอยไอ้ คนดีดีไปก่อนมอมอเอาไปเฮ็ดงานอายให้รอ อายต้องรอ แม่คอย อยู่อยู่กับ ว่าวันงานคุณประจำปีแต่พอเจ้าหัวก็เก่าอีหลี โอ้ ไอ้มันคนไทย
น้องมันห่าวน้องละเป็นน้องละเป็นน้อง
ไอ้น้องซอยเอาซอยลูกซอยคำ ซอยโตน้องมันสิได้โต
อยากเสียไว้ไว้เย่
ไอ้แท้ไอ้ยันมันแพ้ความเผาต้องลุกสั่นไว้ไอ้ บ่แค่เพียงแนวเดียว ไอ้ ไอ้ มันเห่าจับซอยไอ้แน่ซอยแน่ ไอ้มันเห่าจับซอยไอ้แน่เด้อน้องลาเด้อน้องลา
น้องลาเด้อเด้อน้องลา ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม ขอบคุณเอ้ยขอบคุณไอ้สุบูสุขเด้อเอาขอเสียงคนรักประถม โอ้ย ว่าวันงานคุณประจม พอเจ้าหงก็เข้าอีหลี มันเห่าโต
ไอ้ใจมันคนไทยได้บ่มันห่าวน้องลองละเต็มน้องละเต็มน้อง
ซอยเอาซอยลูกซอยคำซอยโตน้องมันสิได้โต
ไอ้แน่อยากเสียไว้ไว้เด้
ไอ้แท้ไอ้ยานมันแพ้ความเผาต้องลุกสั่นน้ำตาไว้ไอ้ยา บ่แค่เพียงแนวเดียว ไอ้ อย่า เฮ้ยไอ้มันเห่าจังไอ้เนี่ย
ซอย
เฮ้ยไอ้มันเห่าจังซอยไอ้แน่
เด้อน้องลาเด้อน้อง เด้อมาเด้อเด้อน้อง
น้องสาวไอ้น้อง โอนพอไอ้พอ ถึงฐานะอายสิยังบ่ดีแต่ถ้ามีเจ้าเฮาก็คงสิดีแต่เสน่ห์ ทั้งมี น้องไอ้น้องสาวไอ้น้อง งามพอหน้าอกหน้าคอ ถ้าได้เจ้ามาเป็นต้นต่อสิเป็นหน้าไม่คงเหมือนทุกคน ใจรอ จนวันพอใจ อายอยู่ อาลูกกูเจ้าหน้าหน้างานเบาไอ้มันเอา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 ใจ หน้าหน่อยหน้าใหญ่ให้อ้อยหรือให้มัน ถ้าเจ้าเฮ็ดจุกคืนเบิดวันเจ้าเป็นคนปลูกอายเป็นคนยันอันหน้าของเฮาต้องช่วยกันวางพันเฮาสิอยู่ กับความ ไอ้น้องสาวไอ้น้อง น้ำพอไอ้ เจ้า มากหน้าคอไอ้สิพาเลี้ยงเขามากหน้าโคไอ้สิพาไปเอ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 าขึ้นมาทำ ที่ดู อยู่ อาลูกกูเจ้าหน้าหน้างานเบาไอ้มันเอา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 ใจ หน้าหน่อยหน้าใหญ่ให้อ้อยหรือให้มันสิพาเจ้าเฮ็ดอยู่คืนเบิดวันเจ้าเป็นคนปลูกอายเป็นคนยันหน้าของเฮาช่วยกันวางมันเฮาสิอยู่ ความ น้องไอ้น้องสาวมาไอ้น้อง งามพอไอ้ เจ้า มากหน้าคอไอ้สิพาเลี้ยงเขามากหน้าโคไอ้สิพาไปเอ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 าขึ้นมา ที่ดู ความเป็นเมีย ที่ดู เปลี่ยนช่วงลำเลียงต่อก่อนครับจะเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตงานเพลงลูกทุ่งขอบคุณทุกความหักทุกแรงใจครับขอบคุณทีมงานป้าเฉยป้าเฉยแพ่บวนขอเวลานิดหนึ่งให้กับนักแสดงในเปลี่ยนชุดจากช่วงลำเลียงต่อก่อนไปเป็นช่วงคอนเสิร์ตนกพี่น้องครับเป็นหน้าที่ผู้การสนับสนุนหลักนำสิ่งดีมาฝากพี่น้องครับโดยบริษัทฮิลลี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาและกิจกรรมการตลาดทั่วประเทศช่วงนี้ก่อนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับทุกทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะสำหรับท่านที่อยู่ด้านนอกด้วย เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่คุณจะเข้าไปพบในโชว์ต่อไปค่ะ กับคณะลูกทุ่งหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ช่วงคอนเสิร์ตนะคะ ให้ทีมงานนักร้องนักแสดงได้เปลี่ยนชุดเพื่อที่จะทำการ